อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้ นี่คือคำแรกๆครับที่เกิดขึ้นในใจของผมระหว่างกำลังนั่งดูช่วงท้ายๆของแอนิเมชันเรื่องล่าสุดจากทาง Pixar Soul นั่นเองครับ สวัสดีทุกคนครับ อากาศหนาวๆร้อนๆเปลี่ยนแปลงบ่อยขนาดนี้เนี่ย แถมโควิดก็กลับมาอีก ยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะขอพูดถึงแอนิเมชันเรื่อง Soul กันสักหน่อย บอกตามตรงเลยครับว่าผมคาดหวังกับเรื่องนี้ไว้สูงมากเหมือนกันสาเหตุก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบในแอนิเมชันจากค่าย Pixar มากอยู่แล้วครับ เรื่องอะไรทำมาผมก็ดูหมดนั่นแหละ ส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงเราลองไปฟังเรื่องย่อกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังความรู้สึกหลังจากดูกัน เรื่องราวจะเล่าถึงโจ หนุ่มนักดนตรีแจ๊สที่มีทั้งฝีมือและก็ความฝันอันยิ่งใหญ่ ชีวิตในแต่ละวันของเขานั้นเขาเชื่อมาเสมอ ว่าดนตรีคือสิ่งที่จะทำให้เขาก้าวไปข้างหน้าได้ในทุกๆวัน และวันหนึ่งในวันที่เขาเข้าใกล้กับความฝันของเขามากที่สุด โจกลับเดินตกท่อครับ และดูเหมือนว่าเขาจะตายไปเสียแล้ว แต่ด้วยความดื้อดึงของเขาที่ยังอยากจะมีชีวิตอยู่ เขาได้หลบหนีออกมาและจับพลัดจับผลูมาอยู่ในสถานที่ที่เป็นดั่งสถานอนุบาลของเหล่าวิญญาณ ก่อนที่พวกเขานั้นจะลงไปเกิดบนโลกมนุษย์ ที่นั่นโจได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับวิญญาณสุดแสบหมายเลข ยี่สิบสอง วิญญาณดวงนี้ที่ไม่เคยมีใครทำให้เขาไปเกิดได้เลยโจจะทำภารกิจพี่เลี้ยงของเขาสำเร็จหรือไม่ กับการเป็นพี่เลี้ยงให้กับวิญญาณดวงนี้ ไปติดตามต่อได้ใน Soul ครับ อย่างที่บอกไปครับ คำแรกๆที่ผมคิดขึ้นมาได้หลังจากดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบก็คือ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีคำนี้คำเดียวนะครับ มันยังมีคำอื่นๆเหมือนกัน แต่ที่ดูน่าจะเป็นกังวลมากที่สุดก็คือ เด็กๆจะดูเรื่องนี้รู้เรื่องหรือเปล่า Soul เนี่ยเป็นแอนิเมชันที่ดีมากๆครับ ดีมากจริงๆแต่ประเด็นที่หนังเล่านั้นดูจะเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่า มันพูดถึงสิ่งที่ลึกมากๆอย่างความหมายของการใช้ชีวิต หรือการมีชีวิตอยู่เลยแหละครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องลึกๆที่ผมไม่ค่อยถนัด ขอพูดถึงเรื่องง่ายๆอย่าง Soul นั้นมันสนุกหรือเปล่า ถ้าคำว่าสนุกของแอนิเมชันของคุณเนี่ยมันหมายถึงการมีฉากไล่ล่าแบบสนุกสนาน การแก้ไขวิกฤตแบบลุ้นระทึก ความลึกซึ้งผูกพัน ความกลมกล่อมที่มันจะมีกันไปทั้งเรื่องเหมือนกับ Toy Story อะไรประมาณนั้น Soul ก็อาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับ คือไม่ใช่ว่าแอนิเมชันเรื่องนี้มันไม่มีฉากเหล่านั้นนะครับ มันมีทั้งหมดเลยแหละ แต่ว่ามันเฉยๆครับ มันไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น ส่วนที่ว้าวจริงๆก็คือ message หรือว่าบทเรียนที่เราจะได้จากการดูแอนิเมชันเรื่องนี้ต่างหาก สำหรับคนบางคน มันอาจจะทำให้เขากลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นจากการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แต่สำหรับคนบางคน message จากภาพยนตร์เรื่องนี้มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยก็ได้ และอย่างน้อยที่สุดสำหรับตัวผมเอง ผมก็ได้เข้าใจชีวิตแล้วก็สิ่งที่ตัวเองกำลังทำมากยิ่งขึ้น นี่คือสิ่งที่เจ๋งจริงๆสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้ครับ ส่วนเรื่องภาพและดนตรีนั้นคงไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมาย ค่ายนี้เขาการันตีเรื่องนี้อยู่แล้วครับ แต่ก็ยังอยากจะพูดถึงอยู่ดีครับในส่วนของภาพนั่นแหละ ในเรื่อง Soul นั้นสัดส่วนของตัวละครและทุกอย่างภายในเรื่องเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะอยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกับมนุษย์จริงๆครับ เหมือนหนึ่งต่อหนึ่งอะไรประมาณนั้น ต่างจากแอนิเมชันเรื่องอื่นๆก่อนหน้าของ Pixar ครับ ดังนั้นภาพที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็จะดูสมจริง คล้ายกับสิ่งที่เราเห็นอยู่ในทุกๆวัน แต่ที่ต่างไปก็คือมันสวยกว่ามากๆนั่นเองครับ ส่วนนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ สรุปเลยแล้วกันครับ อาจจะดูสั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่า มันไม่มีอะไรมากจริงๆครับสำหรับ Soul มันดีและมันก็เป็นแบบที่ผมพูดนั่นแหละ Soul อาจจะไม่ใช่หนังที่เหมาะกับคนทุกวัย แต่ถ้าได้พาเหล่าเด็กๆไปดูก็คงไม่มีปัญหาครับ ถ้าโชคดีเนี่ยเด็กๆก็อาจจะเข้าใจสิ่งที่หนังจะสื่อ และถ้าเกิดว่าพวกเขาเข้าใจมันจริงๆ มันก็คงจะดีมากๆอย่างแน่นอนครับกับชีวิตของพวกเขา น้องๆมหาลัยหรือวัยทำงานอย่างผมเนี่ย ผมขอแนะนำแบบสุดๆเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้อะไรดีๆจากแอนิเมชันเรื่องนี้แน่นอน และสำหรับ Soul นั้นพวกเราหมีมูฟวี่ให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ ถึงจะไม่เสียน้ำตา แต่ว่าได้บทเรียนที่ดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ และเช่นเคยครับ สิบปากว่าเนี่ยมันไม่เท่ากับตาเห็นแน่นอน หนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างที่พวกเราพูดหรือไม่ มีแค่คุณเท่านั้นเป็นคนพิสูจน์ครับ ไปดูด้วยตาตัวเองครับ และไปร่วมดูการผจญภัยที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา หรือว่าของพวกเราไปตลอดกาลกับ Soul วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายแล้วจริงๆนะ อันนี้ขอแถมนิดนึง แต่ว่าใครที่จะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ผมขอให้ปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับ เพราะผมกำลังจะสปอยในส่วนสุดท้ายของเรื่องครับ อยากจะพูดถึงมันสักหน่อย เสียดายจริงๆครับ ในตอนจบเนี่ย ผมอยากให้มันมีฉากที่ ยี่สิบสอง กับโจได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องให้ ยี่สิบสอง เนี่ยจำได้ก็ได้ครับ ให้โจมองไปแล้วเห็นเป็น ยี่สิบสอง กำลังมีความสุขกับการใช้ชีวิต ให้มันเหมือนกับตอนที่อัลเฟรดเนี่ยมองบุชเวนในตอนสุดท้ายของแบทแมน ถ้ามีฉากนี้ก็คงจะได้อิ่มใจแบบเต็มๆไปแล้วครับ แต่ว่าเสียดายครับที่มันไม่มี แต่ยังไงมันก็ยังเป็นหนังที่ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายแล้วจริงๆ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ